สวัสดีจ้าทักทายนะคะ ที่นี่อเมริกา อาหารกลางวัน คือข้าวเหนียวกับหมูย่างเพื่อนๆอันนี้เอจะใส่ไมโครเวฟนะคะ อุ่น อุ่นจ้า อาหารประหยัด นี่ทานไม่หมดก็ใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้เพื่อนจ้าเวฟไป เอ ก็ทำไข่เจียว ไข่เจียว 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 กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยดีนะเพื่อนเจียว ก็เอ ได้อันนี้มา น้องสาวเอามาให้ชิมอ๋อมันเป็นมัสมั่นเพื่อนเขาเป็นซองแบบนี้มีขาย เอามาขายนะ ที่อเมริกา เอก็เอามาให้นะ น้องสาวที่ร้านอาหารไทยเขาแบ่งให้ชิมนะนี่แบบเนี้ยมันง่ายๆนะเพื่อนๆจ๋าแบบเป็นซองนะ นี่ใส่เข้าไมโครเวฟนี่เป็นรสมัสมั่นเพื่อนบอกพี่พี่นี่ลองเอาอันนี้ไปกิน บอกแล้วว่าอร่อยดี มัสมั่นเพื่อนเดี๋ยวเข้าไมโครเวฟกินกับข้าวเหนียว เดี๋ยวเอ <coughs> กับสามีทานอาหาร ง่ายๆก่อน เพราะว่าจะออกไปทำธุระข้างนอกด้วย กินกันกันหิว <laughs> เพื่อความประหยัดจนเพื่อนจะใส่ไมโครเวฟนะ แล้วก็มีไข่เจียวด้วยแค่นี้ก็อิ่มนะเพื่อนนี่เดี๋ยวอาหารเย็นนี้ กลับมาจากทำธุระก่อนเดี๋ยวค่อยคิดว่าทำอะไรกินนะคะ2 นาที ต่อไปก็ไข่เจียว ทำงานที่ร้านอาหารไทย เอก็มีน้องสาวที่คนไทยด้วยกันนะ แบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กันและกันเพื่อนๆจ๋า อยู่ไกลบ้านไกลเมืองกันนะ ได้มาเจอคนไทยด้วยกันก็ดีใจนะเพื่อนๆจ๋า นี่ก็จะปรุงรส เมื่อเช้านี้ก็ไปหาหมอแล้ว หมอก็บอกให้ไปรับยา เดี๋ยวรอให้เขาส่งเมสเซจมาก่อน นี่ก็ใกล้เที่ยงละ กินอาหารรองท้องก่อน แต่ที่หาหมอที่อเมริกานะส่วนมากก็จะไปหาหมอที่คลินิก เราไม่ได้ไปรับยาตรงนั้นเลยนะเพื่อน แล้วก็หมอเขาก็จะให้ไปรับยาอีกที่นึง ไปเจอหมออีกที่นึง รับยาอีกที่นึง แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลที่บ้านที่เมืองไทยนะ ก็ไปหาหมอก็รับยาตรงนั้นแหละ คนละแบบ แต่ที่แน่ๆก่อนจะเดินทางไปไหนก็ทำธุระอะไรให้มันเรียบร้อย กินข้าวเข้าห้องน้ำ เวลาขี่รถปรุงรถไปอะไรเงี้ย จะได้สะดวกสบายนะเพื่อนจ๋าแล้ว <clears throat> ข้าวเหนียวกับหมูย่างแล้วก็ไข่เจียว อันนี้ของคุณสามีเพื่อนๆจ๋า กินรองท้องก่อน แล้วก็ของเอไข่เจียว แล้วก็ข้าวเหนียวกับมัสมั่น มัสมั่น รสชาติเป็นยังไง อร่อยนะเพื่อนๆจ๋า ได้ ขออนุญาตใช้มือเด้อ จิ้ม
Oh, man. Oh, you know they left your front door unlocked.
อร่อย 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 นั่น
I walk out the road every
รองท้อง
and I check on the house occasionally. Huh?
หิวแล้ว
Somebody had stopped and was talking to me about
ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อน นี่รองท้อง เดี๋ยวก็ออกไปทำธุระข้างนอกจ้ะ มาทักทายเพื่อนก่อน นี่บรรยากาศ ผัดไทย บรรยากาศวันนี้แดดดี แดดดี เห็นไหมแดดดีเพื่อนจ๋า นี่ โอ้ น้องน่ารักเห็นไหม โอ้ ไปเปอร์เนี่ยลูก หิวยัง หิวยังเราอะ หิวยังคะ แดดดีแต่ก็หนาวนะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ดีใจคุณสามีมีรถไว้ใช้แล้ว โดนยึดไป 2 อาทิตย์เพื่อนจ๋า กว่าจะได้คืน อุ้ย ตอนนี้ได้มาเรียบร้อย ต่อไปเอกับคุณสามีก็จะดูแลน้องเป็นอย่างดีนะคะ <laughs> เพราะว่าเวลาไม่มีรถไว้ใช้เนี่ย เพื่อนลำบากมาก พ่อต้องคอยไปส่งเอที่ทำงาน พอไปส่งเอที่ทำงานเสร็จก็ไปส่งผัวเอที่ทำงานอีก เพราะไม่มีรถใช้ไง ต้องพึ่งบุญบารมีของพ่อเลย เกือบเดือนเพื่อนจ๋า ต้องขอบคุณพ่อมากๆเลยที่ช่วยลูกๆ ให้ไปรอดไปต่อได้ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอกับสามีขอตัวไปทำธุระข้างนอกก่อนเด้อ เราไว้เอถ่ายวิวสวยๆ กับน้องแมวน่ารักน่ารักให้เพื่อนชมใหม่นะคะ ที่นี่อเมริกา ขอบคุณค่ะ